ของแถมนะจ้า
ของแถมของแถมฟรีนะจ้านี่อุ้ยเจ้าของสวนใจดีนะฮักแห้งเมือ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 งโคลสใกล้ๆหน่อยหลงลับแลหลงมาในถิ่นภูเขาไฟ
ขึ้นชื่อของอุตรดิตถ์
ของขึ้นชื่อของอุตรดิตถ์
ถ้าเดี๋ยวหายเท่าไหร่ถึงจะหัว400
แต่มาอยู่
ที่หลอกมันบอก
ถิ่นกันทรลักษ์ พี่น้องพี่น้องมื้อนี้ยายม่องมา เก็บทุเรียนหลงลับแลเด้อจ้าหลงลับแลหลงมาในถิ่นภูเขาไฟจ้า เมืองสิแสบอีหลีบ่ นี่สิพาให้เห็นในจานนี่หน่วยน้อยๆเด้อจ้าพี่น้องยายม่องสิกินเทื่อแรกเด้อหลงลับแลในถิ่นภูเขาไฟเด้อหลงมาในถิ่นภูเขาไฟมันสิแสบจังใด รีวิวเพื่อนจูดี้รีวิวแสบบ่มันแสบจังไดมันต่างกันกับ ทุเรียนหมอนทองจังไดหมอนทองภูเขาไฟ เนื้อละเอียดกว่า
ละเอียดกว่า
แซ่บเนาะ กินแล้วละมุนลิ้น แซ่บบ่หวานแห้ง
เนื้อละเอียดขึ้นกลางยาว มันกลางยาวเลย
หมู่ว่ากินแล้วคล้ายๆก้านยาว แต่ว่ายายมองบ่ทันได้เคยกินก้านยาว
เพราะฉะนั้นชิมกลางยาว
พี่น้องเอ้ยมาเข้าสวนทุเรียนเขามีอันขนม
แก่
บวชแกงบวชทุเรียนขนมทุเรียนให้กินอีกป้าดยายมองลาบปากอีกแล้วมาหอดทิน ปาดปาดปาดอิ่มกลับบ้านแล้วมื้อนี้พ่อใหญ่โรเจอร์บ่ได้มานำเพราะ มาสวนยายมองมาสวนหมู่ก็บอกว่าสิมาหับมาสวนเลยยายมองก็เลยบ่ได้พกพ่อใหญ่โรเจอร์มานำเด้อมื้อนี้ แกงบวชทุเรียนเด้อจ้าพี่น้อง
ตักโซ่
ยายมอง
ตักกินโซ่
โชว์โชว์โชว์
ฝีมือ
เห็นบ่จ้านี่
ฝีมือจะหน่อยแซ่บอีหลีเด้อค่ะ
มันละลายในปากมันนุ่มลิ้นเลย
มันแซ่บมันแซ่บมัน อธิบายบ่ถูกผู้ใดบ่ได้กินนี่บ่ฮู้แซ่บอีหลีอีหลอแซ่บกระดอกกระเดี่ย อู้อัน ตักไปฝากพ่อใหญ่โรเจอร์นำเด้อนี่เด้อ
มื้อนี้ยายมองมาแอบกินบ่ได้แล้วต้องตักไปให้พ่อใหญ่โรเจอร์นำ เด้อ โคตรโคตรใกล้ๆ
บ่มีวาสนาบ่ได้กินง่ายๆเด้อ โชคดีเด้อมาถึง
มากินแกงบวชทุเรียนอยู่ไฮภูเขาไฟ อยู่ไฮทุเรียนภูเขาไฟ
มันไหนไหน
พี่น้องมื้อนี้มากินทุเรียนเขาจนอิ่มเด้อบ่อิ่มบ่ได้กลับบ้านเด้อนี่
เพราะว่าขั้นบ่ป่าอย่างย่างให้ย่างเป็น
แซ่บแซ่บแซ่บ เมืองพี่น้อง หลงลับแลหลงมาในถิ่นภูเขาไฟเนื้อหลายหลายหน่วยน้อยๆหนึ่งเนื้อหลายหลาย อย่าโฟกัสมืออย่ามองเด้ออย่ามองเพิ่งขึ้นจากสวน <laughs> หมู่ก็มาหับมาเลย เมือง อร่อยอร่อยหลงลับแลหลงมาในถิ่นภูเขาไฟเมืองโอ้
ก็มันจริงก็ไม่จริง
ย
ค่ะ นี่
กินบ่เบิดบ่เมื่อเด้อพี่น้องมื้อถ้ากินบักทุเรียนบ่เมิดบ่เมื่อเด้อวันนี้โอ้ย
แต่มีดอนเด้อค่ะ
เรื่องคือกันนึกว่าบักทุเรียนบักมี่บักมี่พี่น้องบักมี่เบิ่งอู้เขาเอาบักมี่มาให้กลับบ้านอีกแล้วมาขนมาแบกทั้งกินทั้งขาบเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเมือง นั่น แกล้งบวชทุเรียนบวชไอ้ขนมทุเรียนโว้ยพี่น้องเอ้ยคักคักพี่น้องกินบักทุเรียนแล้วก็มากินบักงอฟรี่เขาอีกแล้วเด้ออิ่มกลับบ้านเลยเด้อพี่น้อง
มังคุดมีแต่หน่วยดิบ แม่
แต่บักมังคุดบ่ทันได้สุกให้ยายม่องกินเด้อบักมังคุดยายม่องไปรอแล้ว ยังดิบอยู่
ปีนี้จะมาราคา
หลงลับแลหลงมาในถิ่นภูเขาไฟเด้อพี่น้อง ปีนี้ยายม่องได้กินทุเรียนหลงลับแลแล้วเด้อหลงมาในถิ่นภูเขาไฟ
ขอเอาแล้ว
ยายม่องบ่มีสวนดอกแต่ยายม่องได้กินทุเรียนหลงลับแลหลงมาในถิ่นภูเขาไฟ4ลูกนี่6โลพี่น้องเนี่ย พี่น้องมื้อนี้ยายม่องมาเก็บหลงลับแลหลงมาในถิ่นภูเขาไฟ บ้านซ้ำเบ้ง กันทรลักษ์ศรีสะเกษบ้านยายม่องเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ ก็ได้กิน เรียบร้อย หลงลับแล อันนี้เก็บไปได้หลายเลยเด้อจ้ะ ยอดหลงลับแล หลงลับแลหลงมาในถิ่นภูเขาไฟ แสบหลาย พี่น้องต้นนี้ยายม่องก็จุดีมาเหมาเลยเด้อนี่ห้ามตัดเด้อ ถ้าบ่ได้รับอนุญาตเด้อ เห็นบ่เหมาหมดต้นเด้อนี่ ห้ามตัดเด็ดขาดก่อนได้รับอนุญาต เข้าใจบ่เข้าใจบ่พี่น้องเข้าใจบ่ นี่เด้อต้นของยายม่องก็จุดีเด้อ ต้นนี้ห้ามตัดเด้อ ยายมองกับจูดี้มาเหมาเลยเด้อ ห้ามตัดก่อนได้รับอนุญาตนะคะ สิบอกให้ ห้ามตัดก่อนได้รับอนุญาตนะคะ ต้นนี้จองแล้วค่ะ รอบนี้จองสองต้นเด้อจ้า ต้นนี้ก็จองนะคะ นี่ต้นที่สองค่ะ ห้ามตัดก่อนได้รับอนุญาตเด้อจ้า บอกเจ้าของสวนไว้ก่อน <laughs> ต้นนี้เด้อ ต้นนี้เด้อ ห้ามตัดก่อนได้รับอนุญาตนะคะ บอกไว้ซะก่อนเด้อพี่น้อง พูใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ จองแล้วเด้อจ้า จองแล้ว ห้ามตัดก่อนได้รับอนุญาตคือกันจ้า